สวัสดีค่ะวีจินะคะ ปรัชญาศิลปวุฒิค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการนะคะของบริษัท BAKE A WISH JSC ค่ะ Bake A Wish จะเป็นแบรนด์ที่ขายเบเกอรี่ค่ะ เป็นแฟรนไชส์ที่ขายเบเกอรี่สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเน้นเค้กที่นุ่มเบาค่ะ ราคาเข้าถึงได้อะค่ะ แล้วแบรนด์ใหม่ที่เราเอามาออกอะค่ะ อีกแบรนด์นึงก็คือแบรนด์ Benjamin and Friends ค่ะ แบรนด์นี้ก็จะเป็นแบรนด์ขายปลาหมึกปิ้งอะค่ะ Bake A Wish อะค่ะจะออกงานแฟรนไชส์อะค่ะที่เดียวเลย ก็คืองาน TFBO ค่ะ เพราะเรามองว่า ศักยภาพของคนที่มาเดินในงานนี้ค่ะ เป็นผู้ลงทุนที่มีกำลังทรัพย์เหมาะกับแบรนด์ของเรา แต่ละปีค่ะก็จะมีทั้งชาวต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนไทย แล้วก็จะได้ผู้ลงทุนใหม่ๆอะค่ะที่ยังไม่รู้ว่า Bake A Wish เนี่ยขายแฟรนไชส์ ถ้ายังไม่รู้ว่าออกแฟรนไชส์ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำยังไงให้คนรู้ว่าเราออกแฟรนไชส์ได้เร็วที่สุดแนะนำให้มาที่งานนี้ค่ะ ลูกค้าจะรับรู้ว่าเราขายแฟรนไชส์จากงานนี้มากที่สุด แล้วก็ฝากแบรนด์ Bake A Wish กับ Benjamin and Friends ด้วยนะคะ